หืม เปรี้ยว แล้วก็เอามาย่าง มันเป็น นี่ แงะเป็นรังผึ้งออกมาอย่างนี้เลยนะ
พาไปกินร้านนี้ที่มาหลวงพระบางจะไม่กินเมนูนี้เลย
สบายดี ป้าติ๋มปะคะ กลมกล่อมอร่อย ไก่ย่างน่ากินมาก
ทุกคน เสื้อเราตกสีอะคนละสีกับข้างนี้เลย คือตอนอยู่ในห้องอะไฟมันไม่ได้สว่างมากแล้วเราก็เลยแบบไม่เห็น สรุปเสื้อตกสีจ้า คนละสีไปเลย วันนี้เรากับแฟนตั้งใจจะมาทำบุญนะคะ ทุกคนตั้งใจจะใส่บาตรตักบาตรตอนเช้าแล้วก็ปล่อยปลานะคะ ตอนแรกอะว่าจะตักบาตรอยู่ที่หน้าคอนโด แต่ว่าไม่มีพระบิณฑบาตเลย ก็เลยอะมาที่วัดเลยละกัน วัดที่เรามานะคะก็คือ วัดเทวราชกุญชร ใช่ไหมติง วัดเทวราชกุญชร อุ๊ย น้อง <laughs> ทำไมน้อง อันนี้คือกระบะทรายน้องเหรอ น้องขี้ อันนี้เป็นชุดของเรานะคะทุกคน นี่ ห้าถัง เสร็จแล้ว น้องเสร็จกิจแล้ว กลัว มันขึ้น มัน มันมีตัวเดียวที่มันโผล่หัวมา
รีบเท รูปนี้ ลงรูปนี้เลยนะ อ่า
มีให้แกะตรงนี้ อืม ชาหอมมาก นี่กดสวยไหม
ไป
มันบอกพัดส่ง